สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านเจอกันอีกแล้ว วันนี้จะมาคุยกัน3เรื่องนะ คุยกัน3เรื่องมีของ อาจารย์ใหญ่มีของยายน้อยวันนี้ยายน้อยมาแล้วนะแล้วก็มีของเด็ก8ขวบ วันนี้ดอกของเด็ก8ขวบ เดี๋ยวแอดมินจะให้ฟังเสียงเด็กพูดเอาเลยนะแต่ที่ แอดมินตีได้มาเนี่ย แอดมินตีได้มา2ชุดนะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงของเด็กน้อยพูดเองเลยว่า FC ฟังแล้วเด็กน้อยพูดว่าอย่างไรนะ ว่าเป็นเลขตัวไหนนะ เพราะเด็กน้อยเขาเพิ่งจะขวบ8เดือน ก็ยังไม่รู้ตัวเลขนะเขายังพูดไม่ค่อยชัด ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ก่อนนะ <laughs> ฝากกด ติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ก่อนนะ ช่วยดันกันหน่อย แล้วก็ จะมาคุยกันเรื่องแรกก่อน เรื่องอาจารย์ใหญ่นะเรื่องแรกจะมาคุยเรื่องของอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ให้มาเป็นบนกับล่างนะ ให้มา315 315 316 15 16นะ แล้วก็ข้างล่างให้37กับ38ของอาจารย์ใหญ่นะ อาจารย์ใหญ่315 316 1516 37 38แคปเก็บไว้ เป็นแค่แนวทางนะเป็นแค่แนวทางอย่างงมงาย เอาที่ FC สบายใจนะ เอาที่เงินในกระเป๋าเรามีนะ อย่างงมงาย นะ ไม่ได้ให้งมงายนะเอาไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล คู่สองคู่ชุดสองชุดแล้วแต่ท่านนะ แล้วก็มาที่ของ เลขของยายน้อย ของยายน้อยก็ให้มา3หางชุดหนึ่ง2หาง3ชุดนะ ยายน้อยให้มา395นะ395แล้วก็2ตัวก็เป็น95 24แล้วก็65นี่คือเลขของยายน้อย นะ395 95 24แล้วก็65นะ แคปเก็บไว้เลยเลขยายน้อย ถูกอกถูกใจก็เอาไปจัดไม่ถูกใจก็ผ่าน เป็นแค่แนวทาง แคปเก็บไปเลยนะ แล้วก็มาเลขของ เด็ก1 ขวบ 8 เดือน นะเด็ก1 ขวบ 8 เดือนพูดยังไม่ชัด ยังไม่รู้จักตัวเลขนะ แค่คำพูดเขาก็ยังพูดไม่ชัดเลยนะ <coughs> เด็กเขาพูดให้ฟังนะเพราะว่าทุกครั้งนี่เขา เหมือนกับครั้งที่97 97เขาก็จะพูด9779 9779เขาจะพูดอย่างนี้นะ เขาจะพูดเขาทั้งวันเล่นเขาก็จะพูดของเขาไปเรื่อย แล้วครั้งที่ออก39เขาก็จะพูดว่า สาเก้าสาเก้าสาเก้าพูดคล้ายๆกับ ก็คือเด็กพูดไม่ชัดนะ <laughs> คือเด็กหัดพูดนะ แล้วงวดนี้เขาพูดว่า ตามที่แอดมินฟังนะแอดมินฟังว่าเด็กพูด59 59ไม่รู้59 69หรืออะไรนี่แหละนะ ที่แอดมินฟังนะ เพราะว่าแต่รู้ว่า9ตัวข้างหลังคือ9แน่ๆนะ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยไม่รู้เลขอะไร นะ ก็เดี๋ยวจะเอาคลิปเด็กใส่ท้ายไว้นะให้ FC ดูแล้วก็ให้ FC ฟังว่า เสียงที่เด็กพูด เป็นเลขอะไร นะถ้าใครมีโชค ก็ฟังออกนะถ้าใครไม่มีโชค ก็ฟังเพี้ยน <laughs> นะ วันนี้ก็จะคุยแค่3เรื่องแค่นี้แหละ นะเดี๋ยวจะต่อท้ายด้วยคลิปของเด็กน้อยให้ฟังนะ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้นิดนึง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย นะฝากดันช่องกันให้นิดนึงนะ <laughs> ฝากดันช่องกันให้หน่อยนะ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดู จะได้เป็นพลังบุญนะ ขออย่างหนึ่งอย่างงมงายนะอย่างงมงาย เอาแค่ กำลังของเรานะ เอาแค่กำลังของเราที่มี อย่างงมงายมาก วันนี้ก็เอาแค่นี้คุยแค่นี้ก่อนเดี๋ยวปล่อย ดูด้านท้ายฟังเด็กเสียงเด็กพูดเอานะ วันนี้ก็ลาไปก่อน ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย สวัสดีครับ
เก้า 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 เก้า
มันออกแท้ติ เว้าดีๆเว้าดีๆเว้าให้ตาลิ้นฟังดูนี่
เก้า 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 เก้า
มันออกแท้ติ เว้าดีๆเว้าดีๆเว้าให้ตาลิ้นฟังดูนี่